วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 9 วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ความโชคดีของเราก็คือยังมีชีวิต ที่ได้ทำความดี ถ้าหากว่าชีวิตของเรา ไม่ทำความดี ชีวิตของเราก็อาจจะได้รับประโยชน์ ที่ควรจะได้ในแต่ละวันแต่ละวันน้อยไปหน่อย การที่เราได้มีโอกาสเจริญกุศลด้วยการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา นี่ก็ชื่อว่าเราได้กระทำที่พึ่งให้กับตนเอง บุญกุศลนั่นแหละที่จะเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง สิ่งของเงินทองบรรดามีอยู่ในโลก หรือสิ่งอื่นใดก็ตามบรรดามีอยู่ในโลก ที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีการแปรปรวนไปเป็นธรรมดา สิ่งของทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านั้น ก็ล้วนหมดไป ใน โลกใบนี้ ไม่สามารถที่จะติดตามเราไปได้ ก็มีแต่บุญและบาปนั่นแหละที่สัตว์ทั้งหลายได้กระทำที่จะส่งผลให้ได้รับวิบาก ที่น่าปรารถนาน่าชอบใจหรือวิบากที่เป็นทุกข์ ฉะนั้นเวลาที่เราได้มีโอกาสเจริญกุศล จึงกล่าวได้ว่าเราได้กระทำที่พึ่งให้กับตนเอง เพราะว่ากุศลนั้นเวลาส่งผลก็จะทำให้สัตว์ทั้งหลายได้รับความสุขได้รับความสวัสดี พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสแสดงเกี่ยวกับกุศลไว้ หลายระดับ กุศลขั้นทานขั้นศีลขั้น ภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญาที่บุคคลใดก็ทำให้เกิดให้มีขึ้นในขันธสันดานของตนของตน กุศลนั้นก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลนั้นๆ แต่ในคราวที่เราประสบกับ ปัญหาหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ที่เกิดขึ้น ที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินของเรา เราจะทำอย่างไรให้กุศลเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็อยู่ที่อัธยาศัย อยู่ที่การสั่งสม ถ้าว่าใครก็ตามสั่งสมเหตุไว้ดี การเจริญกุศลของบุคคลนั้นก็เป็นไปได้โดยง่าย ฉะนั้นในวันนี้ก็จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับ เด็กคนหนึ่ง ที่มีการใส่ใจถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่บ่อยๆ การใส่ใจการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่บ่อยๆ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เด็กคนนั้น เวลาที่เจอกับเหตุการณ์ใดก็ตามที่ตนเอง ได้รับความเดือดร้อน หรืออยู่ในภาวะที่จะเกิดอันตราย ความคุ้นเคยที่ได้สั่งสมไว้ก็จะทำให้นึกถึงคุณของพระองค์ ก็เป็นเครื่องป้องกันภัยในอย่างหนึ่ง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลโยมครั้งที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ประทับอยู่ณพระเวฬุวันกรุงราชคฤห์ ในคราวครั้งนั้นในเมืองราชคฤห์เนี่ยมีเด็กสองคน คือบุตรของคนสัมมาทิฏฐิคนหนึ่งบุตรของคนมิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง สองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน และก็เล่นขลุบด้วยกันเสมอๆอันนี้วิธีการละเล่น ของคนอินเดียในยุคนั้นก็ต้องเล่นขลุบ แถวบ้านเราคงจะเป็นพวกทอยหลุมแล้วมั้ง <laughs> สมัยโบราณนะเล่นทอยหลุม คงจะไม่มีเกมละสมัยก่อน นะ เด็กสองคนนั้นบุตรของคนสัมมาทิฏฐิ เมื่อจะทอดขลุบก็ระลึกพระพุทธคุณ เวลาแกจะเล่น กีฬาขลุบเนี่ยกับเพื่อนนะ ก่อนที่แกจะทอยไอ้ขลุบของแกเนี่ยจะทอดขลุบเนี่ย แกก็จะกล่าวคำนอบน้อมพระเจ้าก่อน นะโม พุทฺธสฺสไม่ได้กล่าวเยอะนะ นะโม พุทฺธสฺส คำนี้เนี่ยเป็นคำติดปาก โยมเกตเคย เปล่งคำนี้ไหมนะโม พุทฺธสฺส คนไทยของเราเวลาเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ตาม คำที่ติดปากคุณพระช่วย คุณพระช่วยนะช่วยได้หรือไม่ได้ไม่รู้ละคุณพระช่วยไว้ก่อน ฉะนั้นในคราวครั้งนั้นน่ะเด็กน้อยคนนี้แกจะนึกถึงคุณของพระเจ้าอยู่เสมอๆคำที่แกใช้คำที่แกระลึก อาศัยคำคำนี้ ระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ว่านะโม พุทฺธสฺส มันแปลกตรงที่ว่าเวลาที่แกไปเล่นแกไปทำอะไรก็แล้วแต่ แกจะต้องกล่าวคำนี้ก่อน แล้วจึงทอดขลุบ ส่วนเด็กอีกคนหนึ่ง ก็นึกถึงคุณของพวกเดรัจฉี กล่าวว่านะโมอรหันตานัง ขอนอบน้อมแด่พระอรหันต์ทั้งหลาย เด็กน้อยนอบน้อมพระพุทธเจ้าถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระอรหันต์ไหม เป็นนะ แต่พระอรหันต์เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าไหม ไม่ทั้งหมดนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ที่จะเป็น ผู้ที่เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ตรัสรู้เอง นะไม่มีใครเป็นครูไม่มีใครเป็นอาจารย์ นะส่วนพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ทีนี้เด็กน้อยที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย แกจะนอบน้อมพระอรหันต์ ที่เป็นพระอรหันต์จริงๆหรือเป็น พระอรหันต์สมมุติ สมมุตินะเพราะพวกเดรัจฉีเนี่ยไม่มีอรหันต์โยม ไม่มี สมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ในธรรมวินัยอื่น นอกจากธรรมวินัยนี้ หมายความว่าในลัทธิศาสนาอื่น ไม่มีพระโสดาบันไม่มีพระสกทาคามีไม่มีพระอนาคามี ไม่มีพระอรหันต์ สมณะที่หนึ่งก็คือพระโสดาบันสมณะที่สองก็คือพระสกทาคามี สมณะที่สามก็คือพระอนาคามี สมณะที่สี่ก็คือพระอรหันต์ ฉะนั้นเมื่อเด็กที่เป็นมิจฉาทิฏฐิระลึกถึงคุณของเดรัจฉี แล้วกล่าวว่า นะโมอรหันตานัง ขอนอบน้อมแด่พระอรหันต์ และก็ทอดขลุบ ทั้งสองคนนี้เนี่ยเล่นกันทีไรก็แล้วแต่ บุตรของคนสัมมาทิฏฐิก็ชนะประจำเลย เพราะว่า แกก็มีวิธีการเล่นของแกและแกก็มีความเชื่อมั่น ในคุณของพระเจ้า แปลกตรงที่ว่า ความเชื่อมั่นของแกทำให้แกระลึกนึกถึงคุณของพระองค์อยู่บ่อยๆเนืองๆไม่ว่าจะเวลาใดก็แล้วแต่ มีโอกาสก็ระลึกนึกถึงเสมอ ทีนี้ ก็คิดว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยระลึกแล้วอย่างนั้นก็กล่าวแล้วอย่างนั้นทอดขลุบจึงชนะเรา พวกที่ บุตรของคนมิจฉาทิฏฐินะ แกก็เห็นอาการของเพื่อนของแก เอ๊ะแกนอบน้อมแบบนี้อยู่บ่อยๆเล่นกันทีไรก็แพ้แกทุกทีเลย ก็เลยทำยังไงล่ะ นะก็เลยทำอย่างนั้นบ้าง แกก็หันมานอบน้อมพระพุทธเจ้าบ้าง แล้วก็ได้ปลูกฝังในพุทธานุสติ จาก คนมิจฉาทิฏฐินะอยู่ในตระกูลมิจฉาทิฏฐิแต่เพราะอาศัยการเล่น มันแปลกตรงนี้ว่าพอเล่นแพ้เขานะเฮ้ยเล่นแพ้เพื่อนนี่เอาเพื่อนทำไมชนะเราตลอดอ๋อแกนอบน้อมพระพุทธเจ้า แกไม่ได้คิดอะไรหรอกว่าคำนี้เนี่ยมันจะเป็นคำที่พิเศษก่อนหน้านั้นนะ พอแกนอบน้อมพระอรหันต์ก็แพ้เพื่อนแกที่นอบน้อมพระเจ้าแกเลยเปลี่ยนบ้าง หันมากล่าวคำนอบน้อมพระพุทธเจ้า พูดไปพูดมา อ้าวแกก็มีความผูกพันอยู่ในพุทธานุสติอยู่ในคุณของพระเจ้า ต่อมาโยม เด็ก ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ได้เดินทางไปกับพ่อนะพ่อก็พาแกไปด้วย พาไปหาฟืน ก็เทียมเกวียนเพื่อไปหาฟืน พาลูกชายของตนไปด้วยบรรทุกฟืนในดงมาเต็มเกวียนแล้วก็ขับมาถึงนอกเมือง แสดงว่าตอนไปหาฟืนเนี่ยไปหานอกเมืองนะ เมืองในสมัยก่อนเขามีประตู เข้าออก แล้วก็มีการปิดประตูเมืองเป็นเวลา ออกไปตอนไหน ก็ตอนประตูเมืองเปิด ถ้าจะเข้ามาในเมืองก็ต้องมาก่อนประตูเมืองปิดถ้าประตูเมืองปิดก็หมดสิทธิ์เลย คนอินเดียมันจะแปลกตรงที่ว่า เขาไม่เอาเวลาแบบนาฬิกาสมัยนี้นะณปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นนะก็เอา อาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตก ไปตอนแรกๆก็งงโอ้โห คนที่ดูแล สถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสังเวชนียสถานเขาจะมีนกหวีดเป่านะ ไอ้เราก็งงนะว่าเอ๊ะเขาก็เป่าทำไมตอนแรกก็ตกอกตกใจกลัวว่าจะถูกขัง แล้วเขาก็ปิดประตูจริงๆนะต้องไปต่อรองกับเขาอ่ะเขาถึงจะเปิดให้ออกมา เขาไม่เอา เวลาเป็นประมาณที่นาฬิกานะเอาอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตก ถ้าอาทิตย์ขึ้นก็เปิดประตูเมืองถ้าอาทิตย์ตกก็ปิดประตูเมือง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ประตูเมืองราชคฤห์ก็ถูกเปิดปิดเป็นเวลา เนี่ยพอ นายคนนี้มาถึงนอกเมืองก็ปล่อยโคไปในที่ที่มีน้ำหาง่าย แสดงว่าการ เดินทางในยุคนั้นสมัยนั้นก็ไปด้วยเกวียนเทียมวัว วัวเทียมเกวียนไป นั้นเวลาที่มีการ มาถึงที่พักที่อะไรก็ปล่อยให้วัวนั้นได้ พัก ได้กินน้ำอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ย วัวมันก็ เดินไปหาแหล่งน้ำไปไปมามาก็เดินไปใกล้ป่าช้าโยม แล้ว วัวก็ออกหากิน ทีนั้นโคของเขาก็เข้าเมืองไปกับหมู่โคที่เข้าเมืองไปในเวลาเย็น วัวมันก็ไม่รู้เนี่ยว่า แกจะต้องไปพร้อมกับ เจ้าของ เห็นวัวตัวอื่นมันเข้าเมืองไปนะ แกก็คิดว่าคงเป็นเวลาเข้าเมืองแล้วมั้งก็เดินตามไปด้วย นายสากติกะก็ตามโคเข้าไปในเมืองนะไปตามหาวัวตัวเองเพื่อจะเอามาเทียมเกวียนต่อ พบโคในเวลาเย็นแล้วก็จูงออกไปยังไม่ทันถึงประตู ประตูก็ปิดเสียก่อนที่จะเข้าถึง ดังนั้น บุตรของเขาจึงนอนอยู่ใต้เกวียนเพียงผู้เดียวในความมืดแล้วก็นอนหลับไป เด็กน้อย อยู่คนเดียว อยู่ในบริเวณใกล้ป่าช้า โยมเคยอยู่ใกล้ป่าช้าไหม เคยนะ บรรยากาศอยู่ใกล้ป่าช้าเป็นยังไง บันเทิงร่าเริงรู้สึกเบิกบานใจหรือหวาดเสียว โอ้หวาดเสียวนะ พระก็เหมือนกันโยม บางรูปบางท่านไม่คุ้นเคยนะ ไม่คุ้นเคยกับป่าช้าทำยังไงให้คุ้นเคยไปอยู่เลย ไปอยู่ตอนแรกก็โอ้โหนอนไม่หลับนะบางรูปบางท่านนะ นอนไม่หลับไอ้นั่นตกไอ้นี่ตกระแวงไปหมดนะไปไปมา อาศัยความคุ้นเคยนั่นแหละทำให้กลัวทำให้หายกลัวได้ อันนี้ก็เหมือนกัน เด็กน้อยแกก็ไม่ได้กลัวอะไรนะเพราะว่า ความเป็นเด็กของแกเนี่ยไม่ได้รู้ว่ามันป่าช้าหรือไม่ป่าช้า แกก็นอนอยู่ใต้ท้องเกวียนนั่นแหละ ทีนี้ในกรุงราชคฤห์โยมตามปกติก็มีอมนุษย์มาก อมนุษย์คือพวกยักษ์บ้างพวก เปรตอสุรกายบ้าง แต่อมนุษย์ในที่นี้คือเป็นพวกยักษ์โยม นะ เมื่อเด็กนอนอยู่ ใกล้ป่าช้าเนี่ยพวกอมนุษย์ก็ออกหากิน นะ แล้วก็ออกมาเจอกับ เด็กน้อยคนนี้ ในอมนุษย์สองตนนั้นตนหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นเสี้ยนหนามต่อพระศาสนา อมนุษย์อีกตนหนึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าเกิดว่า อมนุษย์มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมาเจอเด็กน้อยแกจะทำยังไง แกก็ต้องคิดว่าเด็กน้อยคนนี้เป็นอาหารของแก ในสอง อมนุษย์สองตนนั้นพอมาเจอเด็กน้อย ตนหนึ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็บอกว่าเราเจออาหารแล้ว เราจะกินเด็กคนนี้ อมนุษย์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิก็ห้าม โดยพูดว่าอย่าเลยท่านอย่าชอบใจเลย อมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินั้น ห้ามก็ไม่ฟังนะ ถูกห้ามก็ไม่ฟัง ไม่ใส่ใจคำห้ามปรามก็จับเท้าเด็กดึงมา ในขณะที่เด็กน้อยถูกจับเท้าดึงมาโยมเวลาที่ โยมรู้สึกตัวเนี่ย มีคนมาดึงมีคนมาปลุกเป็นยังไงเวลารู้สึกตัว โกรธ โกรธนะแสดงว่า ไม่อยากให้ใครมาปลุกตอนหลับใช่ไหม เด็กน้อยนี่เวลาที่อาการผิดปกติแบบ ทันทีทันใดเนี่ยแกคงจะคุ้นเคยกับการนอบน้อมคุณพระเจ้า พอแกถูกจับเท้าดึงมานะแกก็กล่าวเลยนะนะโม พุทฺธสฺส แสดงว่าสติของแกที่ระลึกนึกถึงคุณของพระเจ้าเนี่ยเป็นไปโดยปกติไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดก็ตามเกิดขึ้นแกก็จะระลึกนึกถึงคุณอย่างนี้เพราะอะไร เพราะตนยึดมั่นในพุทธานุสติมีการระลึกนึกถึงอยู่บ่อยๆเนืองๆพออมนุษย์ได้ยินแบบนั้นแกกลัวเลยโยม ด้วยอานุภาพของ การระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้านั้น ก็ได้ถอยหลังไปยืนอยู่ ลำดับนั้นอมนุษย์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิก็กล่าวกับอมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นว่า พวกเราทำสิ่งที่ไม่ควรทำเสียแล้ว พวกเราจะไถ่โทษตัวเองเถิด จึงได้ยืนคุ้มครองเด็กนั้นอยู่ อมนุษย์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิก็เข้าไปในเมืองเอาถาดอาหารของพระราชา ใส่อาหารเต็มถาดนำมา ไปเอาอาหารของพระราชามาเลยนะ แล้วก็เอาภาชนะ ที่เป็นถาดใส่อาหารมาด้วย แล้วอมนุษย์ทั้งสองก็แปลง เป็นเหมือนพ่อแม่ของเด็กนั้นปลุกเด็กนั้นให้ลุกขึ้น ให้บริโภคอาหาร พอเด็กน้อยแกตื่นขึ้นมาแกจะกลัวไหมทีนี้ ไม่กลัวหรอกเพราะว่าแกมองอ้าวพ่อกับแม่ก็มาอยู่ด้วย แกก็กินข้าวกินปลาอะไรของแกไปแล้วแกก็หลับไปเหมือนเดิมนะ ยักษ์ สองตนนี้ก็คอยอารักขาเด็กน้อย หลังจากที่บริโภคอาหารแล้ว นะเด็กบริโภคอาหารแล้วเนี่ย ยักษ์ตัวนั้นก็จารึกอักษรบอกความเป็นมาไว้ที่ถาดอาหาร เพราะถาดอาหารนี้เป็นของพระราชา เมื่อของพระราชาหายไปยังไงก็ต้องมีการให้ค้นหาแน่นอน ยักษ์แกก็เลยเขียน อักขระไว้บอกความเป็นมาเป็นไปว่าถาดอาหารนี้ มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรใครเป็นคนเอามา บอกเรื่องราวนั้นไปด้วย ด้วยอานุภาพของยักษ์นะ ที่เขียน จารึกอักษรลงไปนะ ก็อธิษฐานว่า พระราชาเท่านั้นจงทอดพระเนตรเห็นอักษรเหล่านี้ คนอื่นอย่ามองเห็นดังนี้แล้วจึงละไป เด็กน้อยแกก็นอนของแกไปปกติ ในวันรุ่งขึ้นพวกราชบุรุษก็เอะอะโวยวายขึ้นมา ว่าพวกโจรลักเอาถาดอาหารไปจากพระราชวัง จึงปิดประตูทั้งหมดค้นหา เมื่อไม่เห็นในเมืองจึงออกไปหานอกเมือง ตรวจดูข้างโน้นข้างนี้ได้เห็นถาดทองคำ บนเกวียนที่บรรทุกฟืน จึงจับเด็กนั้นมาถวายแด่พระราชา ด้วยเข้าใจว่าเด็กเป็นโจร พ่อของเด็กไปไหนโยม อยู่ในเมืองแหละลูกก็อยู่นอกเมือง ฉะนั้นเด็กน้อยคนนี้ก็ถูกจับไปนะ พระราชาเนี่ยพอเห็น นะ ทหารนำเด็กมาเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เห็นเด็กนะเห็นถาดด้วย ไม่ใช่เพียงแต่เห็นถาดเห็นอะไรด้วย เห็นอักษร ที่ยักษ์เนี่ย จารึกไว้ ก็เลยตรัสถามว่านี่อะไรกันพ่อ เด็กนั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพข้าพระองค์ไม่ทราบพ่อแม่ของข้าพระองค์มาแล้วหาอาหารให้กินแล้วได้ยืนคุ้มครองอยู่ตลอดคืน ข้าพระองค์คิดว่าพ่อแม่คุ้มครองเราอยู่ดังนี้แล้วจึงไม่กลัวอะไรนอนหลับไป ข้าพระองค์ทราบเพียงเท่านี้ ก็เลยบอกเรื่องราวไปว่าเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ ต่อมาพ่อแม่ของเด็กนั้นก็ได้ไปเฝ้าด้วย พระราชาทรงทราบความเป็นไปนั้นแล้วทรงพาคนทั้งสามนั้นไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลความเป็นไปให้ทรงทราบ แล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พุทธานุสติเท่านั้นหรือที่คุ้มครองรักษาได้ หรือว่าอนุสติอื่นเช่นธรรมานุสติเป็นต้น ก็คุ้มครองรักษาได้ เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราใส่ใจคุณของพระเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ จะทำให้เราเกิดความสวัสดีได้ไหม พระราชาถามให้เลยนะพระราชาพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ถามให้ ลำดับนั้นพระศาสดาก็ตรัสแก่พระราชานั้นว่ามหาบพิตร มิใช่พุทธานุสติอย่างเดียวเท่านั้นที่คุ้มครองได้ ชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้วโดยฐานะหกชนเหล่านั้น ไม่จำเป็นต้องรักษาและป้องกันอย่างอื่นหรือด้วยมนต์และโอสถเนี่ยถ้ามีการระลึกนึกถึงธรรมเหล่านี้นะ ไม่ต้องร่ายมนต์ไม่ต้องอาศัยยารักษา ธรรมเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องป้องกัน เมื่อจะทรงแสดงฐานะหกได้ตรัสคาถาเหล่านี้ว่า สติของชนเหล่าใดไปแล้วในพระพุทธเจ้าเป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ สติของชนเหล่าใดไปแล้วในพระธรรมเป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ สติของชนเหล่าใดไปแล้วในพระสงฆ์เป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดมตั้งอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ สติของชนเหล่าใดไปแล้วในกายเป็นนิจทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ ใจของชนเหล่าใดยินดีแล้วในความไม่เบียดเบียนทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดมตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ ใจของชนเหล่าใดยินดีแล้วในภาวนาทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ชนเหล่านั้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระโคดม ตื่นอยู่ด้วยดีในกาลทุกเมื่อ แสดงว่าการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การระลึกนึกถึง ความเป็นไปในกาย มีกรุณามีการเจริญภาวนา นะ กรุณาเนี่ยท่านแสดงด้วยคำว่าไม่เบียดเบียนนะ ส่วนคำว่าภาวนาท่านแสดงเมตตา ฉะนั้นในการจบเทศนาเด็กคนนั้นพร้อมกับพ่อแม่ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล นี่ก็เหมือนง่ายเหลือเกินนะ เราฟังก็หลายรอบแล้วนะเนี่ย นะเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่พูดครั้งแรกนะ แล้วก็อยู่ปกติ สั่งสมเหตุปัจจัยไปเรื่อยๆที่บุคคลเหล่านี้ฟังธรรมแล้วได้บรรลุธรรมในคราวครั้งนั้นสั่งสมเหตุปัจจัยมาในอดีต บารมีเขาเต็ม เมื่อบารมีเต็ม บารมีแก่รอบดีแล้ว เวลาฟังธรรมก็จะเข้าใจ ในธรรมะนั้นเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการบำเพ็ญบารมี การระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นเหตุทำให้เราเกิดความสวัสดี ฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเป็นไปทำให้เกิดความยากความลำบากความเดือดร้อน ความทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถจะทำให้หายได้โดยทันทีทันใด ฉะนั้นที่พึ่งอย่างหนึ่งที่สามารถทำให้ใจของเราเป็นบุญเป็นกุศล และเป็นที่พึ่งที่อาจจะรักษา ให้เราเกิดความสวัสดีความปลอดภัย รักษาชีวิตและทรัพย์สินของเราได้ก็คือการระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ประสบกับภัยต่างๆจะด้วยสถานการณ์ใดก็ตามก็ขอให้นึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้คุณของพระองค์มีปรากฏอยู่ในใจของเรา เมื่อจิตใจของเราเป็นกุศลกุศลนั่นแหละจะคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปญาติโยมประสงค์ทำบุญอุทิศ ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปให้กับญาติทั้งหลาย ให้กับผู้วายชน